เราจะย่อให้เป็น 2 คอลัมน์แบบ 60-30 แบบนี้ หรือแม้แต่จะนำทางไปด้วย แล้วก็ดูข้อมูลของรถไปด้วย แบบนี้ก็ทำได้ครับผม กลับมาเป็นเกียร์เดินหน้าหรือเกียร์จอดเนี่ย YouTube ของเราจะยังรันต่อไปไม่ต้องมาแบ่งจอใหม่นะครับ นี่คือหน้าตาของ Minimalist Mode ครับ ซึ่งเป็นโหมดที่อยู่บน Dudu Launcher นะครับ หน้าตาของมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 คอลัมน์ แต่ละคอลัมน์เราก็สามารถเลือกแอป หรือเลือกข้อมูลของรถมาใส่ได้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ก็คือนอกจากจะแบ่งเป็น 3 คอลัมน์ได้แล้ว เวลาใช้งานจริงๆ เราจะย่อให้เป็น 2 คอลัมน์แบบ 60-30 แบบนี้ ก็ได้ครับ จะดู YouTube ไปด้วยนำทางไปด้วยแบบ 60-30 หรือจะดู YouTube ไปด้วยดูข้อมูลรถไปด้วย แบบนี้ก็ทำได้ครับ สามารถเปลี่ยนเครื่องมือไปเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดหน้าต่าง การเปิดปิดไฟต่างๆ แบบนี้ในขณะที่ดู YouTube ไปด้วยก็เป็นเรื่องที่สะดวกครับ หรือแม้แต่จะนำทางไปด้วย แล้วก็ดูข้อมูลของรถไปด้วย แบบนี้ก็ทำได้ครับผม พอเรากดสตาร์ทรถนะครับ ไม่นานแอปต่างๆก็พร้อมใช้งานครับ ทั้ง Google Maps แล้วก็ YouTube นะครับ รอสักพักหนึ่งไม่นานแอปก็ขึ้นมาพร้อมให้เราใช้งานแล้วครับ ถ้าเราแบ่งจอดู YouTube ไว้แบบนี้นะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอย แล้วกลับมาเป็นเกียร์เดินหน้าหรือเกียร์จอดเนี่ย ตัว YouTube จะปิดตัวเองอัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับตัว Dudu Launcher ที่แบ่งแบบ Minimalist Mode เนี่ย YouTube ของเราจะยังรันต่อไปไม่ต้องมาแบ่งจอใหม่นะครับ มันยอดเยี่ยมมากเลยสำหรับการใช้งาน Minimalist Mode นะครับ หลังจากที่เราอยู่ Normal Mode ตรงนี้ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่าของ Dudu Launcher ครับ ไปที่แท็บ Home ครับ ทางฝั่งซ้ายจะเป็น Normal Mode นะครับ ทางฝั่งขวาตรงนี้ Minimalist Mode ครับ กดแล้วก็ Reboot หนึ่งครั้งครับ มาแล้วครับหน้าตาของ Minimalist Mode นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าที่การตั้งค่าของตัว Minimalist ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Home ครับ ที่ Layout นะครับ ตัว Background ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น Background ของธีม หรือจะเป็น Custom Wallpaper นะครับ หรือจะเป็น 3D Car Model นะครับ ลองเลือก Custom Wallpaper นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพ Wallpaper ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยตั้งให้มันเปลี่ยนตามระยะเวลานะครับ 1 ภาพผมใช้ 2 นาที แต่ถ้าเป็นวิดีโอก็เล่นจนจบนะครับ กลับมาดูที่แท็บ Home อีกครั้งหนึ่งนะครับ Display Status Bar ก็ให้ Status Bar ขึ้นด้านบนนะครับ ตรงนี้ Use Home Icon to Hide Minimalist PIP ถ้าเราเปิดจะเป็นยังไงนะครับ ปุ่ม Home ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ครับ พอผมกดปุ๊บ มันจะโชว์ภาพหน้าจอแบบนี้ครับ ถ้าผมกดอีกครั้ง มันก็จะกลับไปที่ตัวหน้า Minimalist นะครับ พอเรากดมาเนี่ยเราจะเห็นไอคอน Hide Widget อยู่ทางขวามือล่างตรงนี้นะครับ เราก็กดได้เพื่อให้มันกลับมานะครับ ต่อไปนะครับ ตัว The plugin use transparent Gaussian blur background นะครับ ตัวก็คือพอเราเปิดเนี่ย background ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะมีความเบลอทำให้ตัวคอลัมน์ทั้ง 3 ชัดเจนขึ้นนะครับคำอธิบายการใช้งานนะครับ คลิกมาดูครับ เราสามารถกดตรงกลางระหว่างคอลัมน์เพื่อย่อขยายนะครับได้ เราแตะตรงนี้ 3 จุดที่อยู่ข้างบนแต่ละคอลัมน์นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแอปพลิเคชัน เปลี่ยนปลั๊กอินอะไรต่างๆ เราสามารถกดที่ 3 จุดค้างเอาไว้แล้วลากสลับได้ว่าจะให้คอลัมน์นี้ไปอยู่ตรงไหนของจอนะครับ เราใช้ 3 นิ้วเพื่อลากลงครับ 3 นิ้วลากลงมันก็จะแสดง wallpaper หรือไม่ก็แสดง 3D car นะครับ แต่ว่าพอผมใช้ 3 นิ้วลากเนี่ย ตอนนี้ฟังก์ชันที่จะโผล่ขึ้นมาก่อนก็คือปรับแอร์นะครับ ของแต่ละท่านไม่รู้เป็นเหมือนกันกับผมไหมนะครับสำหรับใครที่อัพเวอร์ชัน240 2น่าจะเป็น 2407 ขึ้นมา 2403 ขึ้นมานะครับ ใช้ 3 นิ้วเนี่ยลากได้นะครับ ต่อไป Show Dock ครับ Dock ที่อยู่ทางขวามือเนี่ยนะครับ ผมลองปิดไปก่อนนะครับ กดปุ่ม Home มา ตอนนี้ Dock ที่มีไอคอนที่อยู่ทางขวามือก็จะหายไปนะครับ ก็จะได้พื้นที่แต่ละคอลัมน์ที่กว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากได้ Dock เพื่อที่จะเข้าถึงแอปต่างๆ ได้มากขึ้น ก็มาเลือกที่ Show Dock ครับ สามารถเลือกเพิ่มได้ถึง 7 ไอคอนนะครับ ผมเลือกที่ 7 สำหรับการตั้งค่าจุดอื่นๆ ก็จะมีแตกต่างจาก normal mode อยู่เล็กน้อยนะครับ มาดูที่ widget ก่อนครับ แนะนำให้เปิดตรงนี้นะครับ ด้านล่าง Operate Sunroof Control แล้วก็ Operate Boot Control นะครับสำหรับรถที่มี Sunroof และก็รถที่สามารถเปิดท้ายด้วยไฟฟ้าได้นะครับ เปิดแล้วจะเป็นยังไง ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ เปิดแล้วเป็นยังไงมาดูตรงนี้นะครับ ที่แถบการควบคุมรถนะครับ จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้ที่รถแตะที่รถไอคอนจะหายไปแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเกียร์ตัว speed ตัวควบคุมค่าต่างๆ ของรถนะครับ แต่ถ้าจะควบคุมหน้าต่างควบคุมอะไรต่างๆ แตะที่รถอีกครั้งหนึ่งครับ จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมา ถ้าเราแตะตรงนี้ เราก็สามารถควบคุมตัวซันรูฟหรือตัวม่านบังแดดได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ เลื่อนตรงนี้มันก็จะเปิดให้เรา หรือกดตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดท้ายรถเหมือนกันครับ ถ้าเราไม่เปิดเมนูด้านบนที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ไอคอนนี้จะโผล่ค้างเอาไว้ครับ แต่ถ้าเราปิดไว้ มันจะไม่โผล่ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่แตะที่รถมันจะไม่โผล่เมนูนี้ขึ้นมาครับ ที่ widget ก็จะมีการตั้งค่าเท่านี้ครับ ที่ Day and Night ก็จะเป็นการเลือกธีมของรถนะครับ Wallpaper ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มีตั้งค่าที่ Status Bar เพิ่มเติมนะครับ ตรง Status Bar เนี่ยเลือก Use Enlarge Status Bar นะครับ แล้วข้อความค่าต่างๆ ที่อยู่บน Status Bar มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ผมลองปิดดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ปิดต้องมี Reboot ด้วยนะครับ เห็นไหมครับตัวที่ตัว Status Bar มันก็จะมีขนาดเล็กลง ถ้าใครชอบแบบนี้ ตัวเล็กๆแบบนี้ ก็ลองเลือกแบบนี้ได้นะครับ ของผมชอบตัวใหญ่หน่อย ก็กลับไปที่ Home แล้วก็ Status Bar ครับ เลือก Enlarge ตรงนี้ครับ ให้มันขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ Restart ครับ ตัวข้างบนก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ไปที่ตั้งค่าที่ Home Status Bar ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ส่วนข้างบนที่อยู่ตรงบน Status Bar ตรงนี้อยากแสดงเหมือนผมก็เลือกเพิ่มได้อย่างของผมเลือกแสดงแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับตอนนี้อยู่ที่ 13.7 โวลต์ตรงนี้ ก็เปิดที่เมนูตรงนี้ครับ ที่นี่ครับ Vehicle Voltage Information ตรงนี้นะครับ เปิดได้ ด้านบน ส่วนถ้าอยากให้ตัว Status Bar ของ Dudu เนี่ยแสดงทุกแอปก็เลือกตรงนี้ครับ Replace Stock Status Bar นะครับ เปิดนะครับ ส่วน Show Full Button เนี่ยมันก็จะมีปุ่มให้เราย่อนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดบน ถ้าเราเปิด YouTube หรือเปิดตัว Netflix เต็มจอบาร์มันก็จะยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันหายไป อยากดู YouTube เต็มจอ หรืออยากดูตัว Netflix เต็มจอ ตรงนี้ครับ ด้านขวาตรงนี้คลิกเลือก แล้วก็เลือกแอปที่ต้องการให้ Status Bar เนี่ยให้มันซ่อนอัตโนมัตินะครับ อย่างผมเปิด Spotify ไว้ เปิด Gbox เปิด YouTube เอาไว้ แอปที่ใช้ YouTube ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Revanced หรือตัว YouTube ตัวสีเขียวๆนะครับ ที่มาจาก Revanced เหมือนกัน ซ่อนไว้ได้ครับ ลองเลือกดูครับ ก็กด Save ครับ ที่ฟีเจอร์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ที่ Launcher เอง ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปไปดูการตั้งค่าแต่ละคอลัมน์นะครับ ว่าทำยังไงสำหรับการปรับแต่ง Minimalist นะครับ เราสามารถกดที่ 3 จุดที่อยู่ด้านบนของแต่ละคอลัมน์นะครับ แล้วเลือก Widget Selection นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ All Apps เป็นยังไงกดดูเลยนะครับ ก็จะเป็นแอปต่างๆ มาให้เลือกแบบนี้ มีหลายหน้าตามที่เราลงไว้นะครับ Widget Selection อีกครั้งครับ ถ้าเป็น Music ตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกตรงนี้ได้ครับ เลือกเป็น Apple Music ถ้ามีนะครับ ตัว Spotify กับ YouTube Music ไม่มี ตรงนี้แนะนำให้เลือกเป็น Auto Adaptive ไว้นะครับ เราสามารถเล่นเพลงจากแอปอื่น แล้ว Auto Adaptive จะโผล่ขึ้นมาเองนะครับ สมมุติผมเปิด Spotify แบบเต็มจอขึ้นมา พอผมกดเล่นปุ๊บ ตัว Adaptive ตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าเราเปิดแบบนี้ บางเพลงก็จะมี lyric ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เช่นเพลงนี้นะครับ พอเราเลือกเป็น Auto Adaptive เนี่ย พอเราเปิดเพลงผ่าน Spotify มันก็จะมีเนื้อเพลงวิ่งตามอยู่ทางขวามือนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปกันครับ หยุดเพลงไว้ก่อนนะครับ ต่อไปลองเลือก Widget Selection นะครับ PIP App 1 นะครับ ตรงนี้ ตัว PIP App 1 เนี่ย ผมใส่ Spotify เอาไว้ ถ้าเราอยากเป็นแอปก็กด 3 จุดด้านบนตรงนี้ครับ แล้วเลือก Select App ครับ ให้เลือกแอปที่รองรับนะครับ ถ้า YouTube จะต้องเป็น YouTube ตัว Revanced นะครับ ตัว Revanced คือตัวไหนเอ่ย อ๋อพอดีผมใส่ไว้ในอีก PIP หนึ่งนะครับ จะเลือกไม่ได้นะครับ ก็เลือกตัว YouTube ที่เป็น Revanced นะครับ ถ้าเป็น YouTube จาก Gbox น่าจะไม่รองรับนะครับ เท่าที่เคยทดลอง เลือกแอปได้ครับ ผมเลือก Widget PIP App 2 เนี่ย ผมเลือกเป็น YouTube Revanced เอาไว้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็น YouTube Revanced นะครับ ถ้าผมเปิด ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าผมต้องการให้มันขยายใหญ่ขึ้น ผมก็แค่ลากตรงนี้ออกมาครับ ถ้าเลื่อนนิ้วขึ้นด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงภาพเต็มจอแบบ 60% นะครับ ย่อลงมาได้ ย่อกลับไปได้ แบบนี้ครับ อันนี้คือ PIP App 2 ครับ ถ้าอยากต้องการตัว Minimalist Mode เนี่ยจะมี PIP ให้แค่ 2 แอปนะครับ ถ้าเราต้องการสลับเป็นแอปอื่น แล้วก็กด Select App แล้วก็เลือกได้ครับ ถ้าเรากด 3 จุดอีกครั้ง เราเลือก Widget Selection นะครับ Dual Aggregate Widget ตรงนี้คืออะไร ก็จะเป็นตัวเข็มทิศ แล้วก็บอกความเร็วนะครับ ถ้าเราอยากปรับแต่งตรงนี้ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็ Widget Setting ก็จะมีมาให้เลือกแบบนี้ครับ เราเลือกสลับข้ามมาแบบนี้ก็ได้ครับ กด Save Confirm มันก็จะเปลี่ยนค่าให้เรานะครับ กดเลือกตรงนี้แล้วก็ Widget Selection อีกครั้ง ถ้าเป็น Quad Widget ก็จะเป็นปัดแบบนี้ได้ครับ ถ้าขยายออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แสดงค่าลมยาง แสดงค่าทิศทางและความเร็วในการขับครับ Widget Selection มีอะไรอีก มี Float Nav Bar นะครับ จะเป็น Nav Bar ที่ของจีนครับ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ มันจะลอยแล้วจะเป็นเมนูภาษาจีนหมด อาจจะใช้งานแล้วไม่สะดวกครับ ดูที่ Navigation นะครับ ก็จะเป็นรูปรถวิ่งแบบนี้ครับ ก็จะสวยไปอีกแบบตั้งค่าได้ไหม Select Widget ตรงนี้ก็จะเป็นแอปแผนที่เราเลือกจะเป็นUniversal Navigation Plugin ไว้นะครับ ตัว Widget Selection ที่เขามีให้ก็จะมีทั้งหมด 8 แอปตรงนี้นะครับ ย่อไว้เป็น 3 คอลัมน์ครับ ตรงนี้ผมขออนุญาต เปลี่ยนกลับไปเป็น Music ก็แล้วกันนะครับ คราวนี้ในการจัดการคอลัมน์ ตรงขอบเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกค้างเอาไว้ เราสามารถขยายแบบนี้ได้ครับ ดึงคืนแบบนี้ได้ ครับ ขยายแบบนี้ ขยายไปแล้วคอลัมน์หนึ่งเราหายทำยังไงนะครับ ก็ลากคืนมา แบบนี้ครับ ลองลากไปดูได้ครับ ถ้าเราต้องการสลับตำแหน่งแอปนะครับ สมมุติผมอยากให้ตัว แสดงข้อมูลของรถตรงนี้ เวลาผมขับเนี่ยผมชอบแสดงแบบนี้นะครับ ก็กดค้างที่ 3 จุดตรงนี้ครับ สลับมาทางนี้ครับ แล้ว ตรงนี้ผมชอบเปิด YouTube ผมก็เลือก Widget Selection ตรงนี้ เป็น PIP App 2 ผมเอา YouTube ใส่เอาไว้ ผมสลับกับแผนที่มาไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ขยาย แบบนี้ครับ YouTube จะโหลดช้านิดนึง มันยังไม่ได้แสดงผลขึ้นมานะครับ ถ้าผมจะ นำทางไปด้วย แล้วก็ดูข้อมูลไปด้วย ผมก็ลาก ตรงนี้ขยายขึ้นไปก่อนครับ เพื่อเป็นแบบนี้ เราลากขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ลากสลับเอา YouTube มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากนำทางให้จอมันใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับ นี่ก็คือการย่อขยายตัววิดเจ็ตแล้วก็การสลับที่ตำแหน่งต่างๆของวิดเจ็ตนะครับ สำหรับการตั้งค่าการแสดงรถตรงนี้นะครับ สามารถกดตรงนี้ แล้วก็เลือก Vehicle Information Setting ตรงนี้ได้ครับ ต้องการให้แสดงอะไรบ้างลากเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ ดูที่หน้าจอรถผมดีกว่านะครับ ตัวเกียร์ก็คือตำแหน่งเกียร์ปัจจุบัน speed ก็คือความเร็วนะครับ ตรงนี้ผมผ่านเลยนะครับ Starting time ตรงนี้ ก็คือเวลาที่เราเริ่มต้นออกรถหรือเริ่มต้น start รถนะครับ มันก็จะแสดงโผล่ขึ้นมานะครับ Travel time ตรงนี้เราขับรถไปแล้วกี่นาที มันก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้นะครับ Current trip ตรงนี้กับ trip distance ตรงนี้ข้อแตกต่างกันนะครับ Current trip ตรงนี้คือ trip ทั้งหมดที่เราขับครับ ถ้าเรายังไม่ดับเครื่องรถ มันก็จะนับระยะทางไปตลอดครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจอดรถทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลานานนะครับ ตัว trip distance ตรงนี้ก็จะรีเซ็ตเป็น0ครับ พอเราเริ่มเดินทางอีกครั้งตัว trip distance ถึงจะเริ่มวิ่งอีกครั้งนะครับ Recent power ตรงนี้ก็คือการใช้พลังงาน ที่ 100 กิโลเมตรล่าสุดนะครับ อันนี้จะเป็น total power นะครับ การใช้ พลังงานตั้งแต่เราขับมาทั้งหมดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จะอยู่ที่ Vehicle Information ตรงนี้ครับ ก็เลือกได้ครับ มี Slope ด้วยนะครับ มีค่าต่างๆ มีการขับต่อเดือนด้วยนะครับ เราขับเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ขับกี่นาทีก็มีนะครับ ขับระยะทางเท่าไหร่ เลือกได้เลยครับ อยากให้แสดงตรงไหน ถ้าเรากดอีกทีนึง ตรงนี้เป็น Vehicle Control Setting นะครับ เดี๋ยวสลับเป็น Vehicle Control ก่อนนะครับ ก็เลือกได้ครับ เหมือนกันนะครับ มันจะแสดงแค่ 10 อันแรกนะครับ โดยที่ 2 อันแรกเนี่ยจะไปอยู่หน้าเดียวกับรถนะครับ ถ้าเราทำเป็นคอลัมน์เดียว ถ้าผมทำเป็นคอลัมน์เดียวแบบนี้ แล้วอยู่ที่หน้ารถเนี่ย2อันแรกจะมาโผล่ที่เดียวกันกับรถอยู่นะครับ แต่ถ้าเราขยายออกมา ขออภัยครับ ถ้าเราปัดแบบนี้มันถึงจะโผล่ทั้งหมดนะครับ ปัดไป กลับคืนหน้าเดิม แต่ถ้าเราขยายแบบนี้มันก็จะแสดงทั้งหมดนะครับ เลือกได้ ชอบอันไหนเลือกเลยนะครับ รถบางรุ่น ก็จะไม่มีบางอย่างเช่น trunk ตรงนี้นะครับ เปิดท้ายรถ หรือเปิดซันรูฟไม่มีเห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ แผนที่การนำทางตรงนี้ตัว Widget Selection เนี่ยผมเลือกตรงนี้เป็น Navigation นะครับ สำหรับการปรับแต่งไอคอน Dock ที่อยู่ทางขวามือนะครับ ก็กดค้างครับ กดค้างที่แอปพลิเคชัน แล้วเลือก Reselect App ตรงนี้ได้เลยครับ อยากได้ตรงไหนเลือกเอาได้เลยนะครับ หรือจะเลือกตัว Hide Widget ตรงนี้ก็ได้ครับ พอเรากด Hide Widget ตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าพื้นหลังเนี่ยผมจะเลือกเป็นแบบธีมนะครับธีม Background นะครับ แต่พอผมกดปุ๊บ มันก็จะเป็น Background ที่เราใส่เอาไว้นะครับ อยากขับรถไปด้วยแล้วดู background สวยๆ ก็เลือกเมนูนี้ได้ครับ แต่ถ้าอยากดูข้อมูลเมื่อไหร่ก็กดตรงนี้ มันก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับตัวธีมเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะครับว่าสลับตรงไหน ส่วนถ้าอยากจะดูว่าทำอย่างไรโหลดธีมยังไง เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกให้ดูนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนธีมไปที่แท็บ Home ครับ ไปที่ Day and Night แล้วที่ธีมครับ มันมีธีมที่ผมโหลดเอาไว้ สมมุติธีม Dragon Ball ผมเลือกเป็น Main Theme พอผมกด Home กลับมา ตอนนี้ก็จะเป็น Dragon Ball แล้วครับ ตรงนี้ลองเลือกเป็น ตัวนี้ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปหาดราก้อนบอลกันแล้วครับ ธีมกลางวันธีมกลางคืนก็เลือกให้แตกต่างกันได้นะครับ ผมลองเลือก Reselect App ตรงนี้ กลับไปเป็นตัวที่เปลี่ยนธีมกลางวันกลางคืนกันนะครับ ผมกดปุ๊บ เป็นโหมดกลางคืน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เลือกธีมได้ครับ สวยงามขับรถมีความสุขขึ้นเยอะเลยครับ
ทดลองใช้ Minimalist Mode แล้วถูกใจหรือไม่ถูกใจก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่สำคัญ